บอกว่าหวานเนี่ยต้องลองเลยงานนี้มีความสุขมากครับ
สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือความกรอบ มาลองชิมกันดูนะครับอันนี้ ครับผมเหมือนเดิมนะครับผมเจสปานะครับวันนี้เรามากันที่โรงแรม Holiday Inn นะครับวันนี้จะมีงานแบบนี้นะครับ ตลาดไทยอินเดียนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับมีอาหารการกินแล้วก็มีของมากมายนะครับเกี่ยวกับอินเดียนะครับงานดิวาลีนะครับเดี๋ยวไปชมกันไป ครับผมมาแล้วครับวันนี้เรามากันที่ไหนครับเนี่ย ตลาดไทยอินเดียนะครับผมที่ Holiday Inn นะครับวันนี้มีงานอะไรครับวันนี้มีงานใหญ่มากนะครับมีสินค้าหลากหลายมาขายนะครับเป็นเครื่องแต่งตัวการอาหารการกินมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปชมกันไหมครับไปพร้อมไหมฮะไปพร้อมไป
มา
ครับผมร้านแรกของเรานะครับร้านคนนี้ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสุจาตาจิมมี่นะคะ
ครับผม ครับผมมีอะไรบ้างครับวันนี้มีอะไรนำเสนอบ้างครับ
โอ้วันนี้เรามี Indian Jewelry นะคะเป็นจิก้านะคะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ติด
ผมเห็นอันนี้สวยมากเลยครับ
อย่างนี้ค่ะ
ครับผม
Indian look นะคะ
ครับผมคนอินเดียใส่แบบนี้มันก็โอเคปกติเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนไทยหันมาใส่เยอะเรามีนางแบบครับเรามีนางแบบ
นี่ค่ะ
ครับผมใส่ให้ดูหน่อยใส่ให้ดูหน่อยครับ
เรามีอลังการด้วยนะคะ เรามีประมาณแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ห้อยมาเป็นแบบนี้ได้นะคะ
โอ้โหเป็นไงฮะ
อย่างนี้ค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าสวยนะครับงานแต่งตัวของผู้หญิงนะครับอย่าหยุดสวยนะครับหยุดสวยเมื่อไหร่คุณแก่ทันทีนะครับครับผมมีหลากหลายนะครับ
คุณสามารถ Google หาสุจาตาจิมมี่ได้นะคะสุจาตาจิมมี่ is a makeup artist นะคะ เราทำ makeup ให้กับ Indian Wedding และ Thai Wedding as well ค่ะ แล้วก็เรามี jewelry นะคะที่เกี่ยวกับ wedding ไม่ว่าจะเป็นมาทาติก้า set Indian set all traditional ค่ะ
โอเคถ้าอยากสวยอย่าลืมนะครับติดต่อคุณจิมมี่ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้อันนี้เราจะมา present ที่ Eggless Cookies ของเรานะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นชิมฟรีนะครับมีสี่รสนะครับ
ชิมฟรีนะครับ ครับในวันนี้ในห้างพามาชิมก็คือต้องชิมนะครับอ่ะชิมกันก่อนครับมีอะไรครับคุณโต
อันนี้จะเป็นรสชาเขียวนะครับ
โอเค
แล้วก็ชาไทย แล้วก็เป็นมอคค่าแอลมอนด์นะครับ แล้วก็เป็น Eggless Cookie อันนี้เป็น multigrain ครับ
ครับผมนำเสนอนี่คือเจถูกไหมครับนี่คือเจนะครับทานได้ทุกเทศกาลนะครับไม่ว่าตรุษจีนเชงเม้งเชียงใหม่เอ้ยไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวชิมก่อนเราต้องชิมก่อนนะครับ
อนุญาตเลย
อืมกรอบนะครับ กรอบขนาดเอ่อลิกเตอร์ที่หกนะครับการสั่นไหวของการกรอบนะครับอร่อยมากนะครับอร่อยมากนี่เพิ่งชิมรสเดียวนะครับอยากจะชิมหลายๆรสนะครับติดต่อได้ที่คุณอะไรครับ
แหม่ม Miracle นะครับ
ครับ
ร้านแหม่มมิราเคิลนะคะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สอง หก ห้า เก้า เก้า แปด เก้า สอง ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับขายดีๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสันตินะครับเพื่อนเรากันเองนะครับคนนี้คนนี้เป็นคนที่ครับนิสัยดีมากครับคนนี้วันนี้วันนี้นำเสนออะไรครับเชิญเลยครับผม
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ครับ <laughs> วันนี้อย่างแรกเลยคือคาตายะทั้งหมด แต่คาตายะของเราก็คืออัลมอนด์คุกกี้เนี่ยทำทั้งหมด สี่รส ซึ่งไม่เคยมีในตลาดมาก่อนนะครับ รสแรกคือรสมัทฉะ green tea รสที่ สอง เป็น dark chocolate รสที่ สาม sesame ยางาดำรสที่ สี่ ก็คือเป็นอัลมอนด์ล้วนนะครับสี่รสนี้เราเน้นอัลมอนด์เป็นหลัก เราจะไม่เน้นแป้งความหวานน้อยสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานทานได้ครับ
ครับจะรู้ได้ไงว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ชิมฮะต้องชิมใช่
ต้องชิมนะครับต้องชิมนะครับ
ต้องชิม หยิบคนละรสเลยฮะคนละรสเลยฮะตากล้องด้วยเลยครับ คุณน้องครับชิมครับ
อืม
อยากให้ชิมโกโก้ครับผม perfect ครับ
ใช่
อันนี้เป็นจะเป็นเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยครับ
ความกรอบนะครับ ความเป็นอัลมอนด์ที่เขาใส่แบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ความความหอมของกลิ่นเวลาเข้าไปข้างในนะครับ มันละมุนมากนะครับ ขอบอกว่าถ้าอยากลองชิมอาหารอินเดียแบบกินง่ายๆ แล้วเป็นเจนะครับ ผมนำเสนอนะครับนำเสนอครับผม
ขอบคุณมากครับฮันนี่
ไม่มีน้ำตาล
ทำสามไซส์เลยครับ เป็นน้ำผึ้งป่าแท้ของกาญจนบุรีได้สินค้าโอท็อปนะฮะตัวนี้
โอเคครับผมฝากเบอร์ติดต่อให้หน่อยครับผม
ในห้างเนี่ย
มีเบอร์ติดต่อฝากเลยครับบอกไปเลยครับบอกทางเพจเลยครับ
เบอร์ เบอร์ติดต่อก็คือของคุณราณีนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้าครับ ของ เอ เอส Homemade จะมีตราทุกอันนะฮะ
ครับผม
จะมีตราของ เอ เอส Homemade นี้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับโอ้ขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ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  ครับผม สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ป๋าชื่ออะไรครับผม
เชอรันครับสรัน
ป๋าป๋าสรันนะครับป๋าวันนี้มีอะไรแนะนำครับ เชิญเลยครับผม อันนี้คืออะไรครับ
เป็นน้ำมัน magnesium oil ก็คือเป็นน้ำมันเกลือแร่ใช้สำหรับคลี่คลายกล้ามเนื้อความเจ็บปวดของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นจาก muscle cramps stomach cramps headache ปวดหัวไมเกรนนี่ก็ช่วยบรรเทา
คือฉีดปุ๊บนี่ทันทีเลยเหรอครับ
ประมาณภายใน ห้า นาทีไม่เกิน สิบ นาที
อ๋อหาหายเลย หลังจากนั้นโอเค ถ้ามันเจ็บเป็นหนัก
ถ้า ถ้าถ้าไมเกรนเนี่ยบางคนนี่หายบางคนนี่จะบรรเทาลงไปเยอะ
อ๋อ โอเค
ถ้าปวดข้อปวดอะไรก็อาจจะไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะช่วยบรรเทาได้ สามสี่ ชั่วโมงถ้าเป็นอาการกล้ามเนื้อนี่อาจจะหายขาด
ผม อ๋อ โอเคโอเค
และถ้าเป็นเส้นนี่แค่บางกรณีเท่านั้น
โอเค ได้ครับ ก็คือป๋าจำหน่ายนี้ติดต่อ
เอ่อ บนบน Facebook นี่จะเป็น Spirit Magnesium Oil แต่ถ้าเบอร์โทรศัพท์นี่ก็ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หก สอง เก้า
ได้ครับผม ขอบคุณมากนะครับป๋า ขอบคุณครับวันนี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับผมเรามาชิมความหวานเติมความหวานกันหน่อยนะครับ อย่างที่เขาบอกคนเรานี่ขาดความหวานไม่ได้ครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นอะไรครับ ขอแนะนำอย่างแรกนะครับ
ช็อกโกแลตนามะค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโมนะค่ะ
โมนานะครับ อันนี้คือ
เป็นช็อกโกแลตนามะ แบรนด์ลาวิสตาซึ่งไม่มีน้ำตาลค่ะ
ฮะ
คุณได้ความหวานโดยการไม่มีน้ำตาล ผมไปลองดูนะครับ อืม ความเป็นช็อกโกแลตมาก่อน รสชาติความหวานนะครับ ความหอมนะครับ แล้วไม่มีน้ำตาล แต่หวานมา มายังไงครับ ความหวาน
มันเป็น dark chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันจะเป็น balance flavor between ความหวานจาก soy กับความ dark ของช็อกโกแลตค่ะ มันก็เลยหวานธรรมชาติ ไม่มีน้ำตาลทรายเพิ่มค่ะ
ได้ อร่อยมากครับ ขอบอกว่าอร่อยมากครับ ชิมกันหรือยังครับผม
โอ้ยต้องลอง
ชิมกันหรือยังครับ
ชิมฮะตอนนี้ต้องชิม
เมื่อกี้เห็นคุณบอกว่าหวานเนี่ยต้องลองเลยนะทนทน
อันนี้ต้องชิมเลย อ่าร้านสาว
ร้อน
ทน
คุณพี่คุณพี่คุณพี่ยังไม่ได้มันเอาโมนาขออันหนึ่งคุณพี่ลอง test ลองฮะลอง
นะ
ครับผม
บอกไม่มีน้ำตาลเนี่ยถ้าเผื่อไม่พูดนะไม่เชื่อแต่อร่อย
เฮ้ยอร่อยจริง
หอมมาก
ใช้ได้เลยแนะนำเลยครับผม
ครับ
ฝากเบอร์เพจเบอร์อะไรได้เลยครับ ฝากได้เลยครับ
ได้ค่ะ เพจชื่อลาวิชตานะคะ สามารถหาได้ใน Instagram Facebook แล้วก็มี Line แอดเขียน แอท ลาวิชตาได้เลยค่ะ
โอเคได้ครับผม ขอบคุณนะครับ โชคดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมมาอีกหนึ่งเจ้านะครับ เจ้านี้นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะนารินาจาก Cleanergy Bites นะคะ
ครับผมวันนี้มีอะไรนำเสนอครับ เชิญเลยครับผม
อันนี้ของเราจะเป็นเอ่อเพื่อสุขภาพนะคะ ขนมเพื่อสุขภาพทานได้ทุกวัยเด็กได้ผู้ใหญ่ได้ได้หมดเลย แล้วก็สำหรับคนที่ชอบชอบออกกำลังกายหาของทานที่ว่า low calories แต่ว่าอิ่มท้องนาน ตัวนี้จะเป็นขนมโปรตีนสูง ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีไข่
เจด้วยเจด้วยถูกไหมฮะ
เจด้วยใช่ค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด สิบรส
ครับผม
อันนี้เราจะเป็นเก้าอยู่นะคะ แต่ว่ามีรสใหม่เพิ่ง launch สำหรับงานนี้โดยเฉพาะก็คือมาซาลาชัย
อ๋อมาซาล่าด้วย โอ้โหต้องชิมครับ
ใช่
วันนี้ในห้างพามาชิม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามาลองดูกันครับผมมา
ได้ค่ะจะมี
ขอชิมนะครับ ขออนุญาตชิมนะครับ
อันนี้จะเป็นรสใหม่นะคะมาซาลาชัย
ความเป็นอินเดียเราต้องใส่ในมือแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับอืมหนึบๆหนับๆนะครับ คือไม่มีไข่ถูกไหมฮะ
ไม่มีไข่
ไม่มีไข่
ใช้น้ำตาลเราใช้ความหวานจากเอ่ออินทผลัม
แล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ใช่
ถ้าคนที่ต้องการอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ เดี๋ยวนี้ทุกคนหันมาออกกำลังกายนะครับ กินอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ แนะนำเลยนะครับร้านนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับผมชิมกันหน่อยไหมครับ แบบอินเดียนะครับใส่มือครับ ลองชิมหน่อยไหมครับ
เดี๋ยวมาไม่ถึงงาน
เป็นไง
หวานน้อย
หวานน้อยค่ะ
หอม เออ ต้องเคี้ยวไปสักพัก มันจะมีมันจะหอม รสชาติให้โอเคใช้ได้
นี่เป็นรสใหม่ล่าสุด
มันยังมีติดปลายปลายๆเวลา
จะไม่จะไม่
เคี้ยว
strong มาก แต่ว่าจะมีความหอมของของมาซาลาใช่
อืม
แต่ไม่หวานนะ มันจะ
ไม่หวานค่ะ
เราไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไร
เราจะใช้เราจะใช้น้ำมันจะมีมาซาลาทั้งหมด หก อย่างอะค่ะผสมกันที่ว่าเป็นส่วนผสมที่ทำในในน้ำในชาชาอินเดีย
อ่ากระวาน
กระวานเขียว
กระวานเขียว
มีความหวานมีขิงมีอะไรหอมค่ะ
ใช่ แล้วมันก็หนึบหอมมากแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากอะรู้สึกเข้าไปปั๊บเนี่ยนะ
ผมผมเพิ่งเคยกินโอเคแบบแบบนี้นะ
เออ
เพิ่งเคยลองใช้ได้
แล้วเคี้ยวเข้าไปมันมีเหมือนมีทั้งงาทั้งถั่ว
มีหลายๆอย่าง
มีถั่วมีธัญพืชหลายอย่างค่ะก็คือโปรตีนจะสูงแต่แคลอรี่ต่ำ
โอเคเพื่อสุขภาพแนะนำครับผม
ยังไงฝากเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับผม
ได้ค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สาม สอง แปด นะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามใน ไอ จี ได้ค่ะ Cleanergy Bites ค่ะ
ครับผมครับผมแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราต้องการจะหมักผมนะครับ ผมแนะนำร้านนี้นะครับผมแนะนำตัวอะไรครับผมชื่อ
ดิฉันนวรัตน์นะคะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำมันหมักผมนะคะ นี่คือชื่อเกษา Organic Oil นะคะ จะเป็นน้ำมันหมักผม ซึ่งทำไปด้วยน้ำมัน coconut oil castor oil sweet almond oil และ sesame oil นะคะ คือน้ำมันงา จะมีหลาย ๆ น้ำมันนี้คือผสมกันในหนึ่งขวด คุณแค่ต้องใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ หยดลงไปบนหนังศีรษะ จะช่วยไม่ให้ผมหลุดร่วงนะคะ และจะช่วยให้สภาพผมที่ผมเสียแตกปลายจะฟื้นฟู เฉพาะหมักผมทาแล้วหมักไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วสระออกได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
เอ่อติดต่อเราได้นะคะที่เอ่อ ไอ จี นะคะเกษา Organic Hair Oil เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สาม หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก สี่
ครับผมอีกหนึ่งร้านขนมหวานนะครับ มางานนี้ขอบอกว่าไม่อ้วนกลับไปไม่ได้นะครับ อีกหนึ่งขนมหวานนะครับที่แนะนำนะครับครับผมป๋าแนะนำตัวหน่อยครับป๋าชื่อ
ผมมนชัยครับจากร้าน
ครับผม
I am a Desert Person ซึ่งขนมหวานพวกเรานี้ส่วนมากเป็นของฝรั่งเศส จะเป็นเหมือน pecan pie banoffee macaron chocolate tart
อืม โอ้โห
ซึ่งเราใช้เมเปิลของแคนาดาหมด premium ingredient หมดของเราทุกอย่างก็ของเราลงใน Tatler ด้วย Maxine ซึ่ง
อ๋อ น่าติดตามน่าติดตามมาก
และซินดี้แล้วก็ดาราคือของเรานี้จะเป็นเหมือนกับว่าส่วนมากจะส่งตามโรงแรมก็มีฮะ
อ๋อโอเค ถือว่าเป็นขนมที่ติดติดปากคนคนไทยพอสมควรถูกไหมฮะ
ติดใช่ ถูกต้องถูกต้องครับเพราะมันไม่ได้เป็นของที่หาง่ายๆแต่ก็นี่จะเป็นของที่ส่วนมากจะทานได้ต่างประเทศอย่างเดียว
ถูกไหมฮะ เพราะว่านำเข้าโอเคโอเค
ถูกต้องครับ
ผมแนะนำนะครับแนะนำนะครับ
ยอดเลย
ความแปลกใหม่แล้วก็อาหารขนมของนอกนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ขออนุญาตชิมนะครับผม
ตามสบายเลย
อนุญาตครับผม
ในวันนี้ในห้างพาชิมเหมือนเดิมนะครับ
งานนี้ งานนี้มีความสุขมากครับ
อนุญาตครับ
อืมคุณบอกเหมือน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 ผมไหมคือความกรอบของพายความหอมอือหือปื๊ดเลยครับ
pecan pie เฮ้ยข้างในนี่เป็น pecan
อร่อยว่ะ
หอมมาก สมคำล่ำลือที่ป๋าเขาบอกนะครับ ว่าคนไทยและคนต่างชาติและทั้งดารานะครับ มารุมป๋าเพราะอะไรครับเพราะความหอมอร่อยนี่เองครับ
เฮ้ยอร่อยจริง หอมอ่ะหอมอร่อยมากเลย
แล้วว่าไม่ได้ใช้น้ำตาลใช้เป็นเมเปิลของแคนาดาอย่างเดียวเลยครับ
ทุกเจ้าที่เราลุยมาเนี่ยนะ
เฮ้ย
หวานหอมทุกเจ้าเลยมีเอกลักษณ์
ใช่ใช่ ครับผมป๋าฝากเบอร์ได้เลยนะครับผม
ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ติดตามตาม Instagram ได้ที่ I'm a Desert Person นะครับ
ครับผม add ได้เลยนะครับผม ได้ครับผมขอบพระคุณครับป๋าขอบคุณครับขอบคุณครับผมแล้วก็อีกหนึ่งร้านของฝากนะครับใกล้งานดิวาลีแล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
งานของคนอินเดียนะครับ ที่จุดไฟเล่นประทัดอะไรแบบนี้นะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่มากนะครับของอินเดียของฝากอันหนึงที่แนะนำเลยนะครับ อันนี้ครับผม
จะเป็นเทียนทำจาก soy wax อะค่ะ มีหลายกลิ่นค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นโปรดเลยค่ะ masala chai
แม่เจ้าผมขอดมนะครับ ขออนุญาตนะครับ
มาเติร์ดด้วยก็ได้
หอมมากครับแล้วก็มีอะไรครับ มีกลิ่นอะไรครับเนี่ย
Piña colada ค่ะ
แม่เจ้าต้องดมครับ
จะเป็น pineapple แล้วก็ coconut
โอ้โห นี่ถ้าเป็นระบบ เจ็ดจี ผมจะพาเข้าไปชมเลยนะครับ ว่าจะพาเข้าไปดมด้วยนะคะเนี่ย หอมมากอ่ะ หอมมาก เป็นของฝากที่บอกว่า คนรับนี่จะชอบ
อันนี้เป็น lemongrass ค่ะ ตะไคร้แล้วก็ยูคาลิปตัส
อันนี้ยุงไม่มาครับ
ช่วยช่วยไล่ยุงได้
ยุงไม่มาครับ จะทดลอง
ขออนุญาตเห็นเห็นมันดมกัน
คุณจุดอันนี้ยุงไม่มาแน่นอนครับ ใช่ไหมหอมมากครับ อือหือร้านนี้นะครับ นึกถึงของฝากนะครับ ที่เอกลักษณ์หรูนะครับ แล้วก็ความเป็นอินเดียนะครับ ต้องร้านนี้เลยนะครับผม
แล้วก็มาจากซอย
ครับผมฝากร้านหน่อยครับ
ทำจาก soy
ฝากร้านหน่อยครับ
Luminescence ค่ะ
ครับ แล้วเบอร์มีเบอร์โทรมีอะไรไหมครับ บอกได้เลยนะครับผม
นี่ค่ะ add Instagram ได้เลยนะคะ
อ่า โอเคครับผม
underscore luminescence
โอเคครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขายดีขายดีนะครับ โชคดีครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับแปงสวัสดีครับผม เรามาที่ร้านเสริมความงามความสวยกันนะครับ ผู้หญิงนะครับ ก็คือร้านสร้อย สร้อยนี่ไว้สำหรับใส่แมสใช่ไหมฮะ ห้อยแมสนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่ฮะสร้อยแบบนี้
ก็เอาไปทำเอาไปทำสร้อยได้ใส่สร้อยได้ใส่แมสได้ทำใส่แว่นได้
อ่า โอเค
ทำได้หมดเลยสามอย่าง
โอเค อันทำเองนะครับ handmade นะครับ
อันนี้ทำเอง handmade และราคาก็ไม่ได้แพงสองค่านี้ก็สองร้อยบาท
อันนี้ handmade นะครับ โอ้ย ถูกมากนะ
ค่ะ
ถูก โอ้ย
ตอนแรกนึกว่าสองร้อยเหรียญนะ
ถูกมากนะเขาบอกถูกมากนะครับครับผม
สีของสร้อยดู
นี่ฮะสี copper โอ้สวยมากสวยมาก มีทั้งสีทองสี copper นะครับ
สีทองสีเงิน
โอเคครับผมครับผม
นี่มุกมุกแท้นะ
อ่าสำคัญราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ราคาเนี่ยฮะผมเล็งเส้นนี้ไว้นะครับเส้นนี้นะครับดูอย่างนี้นะครับ
ใจเองครับ
ไม่ครับน้องสาวเราครับมาน้องเปิ้ลครับน้องเปิ้ลใส่หน่อยครับผม
โอ้โหสวยมาเลย
เขาบอกว่าสวยมากสวยนะ
แล้วมันจะสวยในทันที
เนี่ยสวยมากนะครับผมโอ้โหแล้วแผงสร้อยเส้นนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
สร้อยเส้นนี้ทำ
อ่าดูมาดูกันนะครับไม่ใช่
สร้อยเล็กได้เป็นสั้นได้
นี่ครับนี่อ่าเป็นสร้อยคอนะครับแล้วหลังจากนั้นที่ถอดมาแล้วอะครับ
สร้อยไปแล้วอันนี้ก็จะทำเป็นสร้อยได้เหมือนกัน
นี่
อันนี้ก็ขอโทษนะคะ
เป็นสร้อยได้เหมือนกันนะครับ
สร้อยได้
เป็นสองเส้น
แล้วก็ยังทำข้อมือ sorry ได้กลายเป็นว่าอันนี้
โอเคเข้าใจแล้ว
ว้าวอันนี้ต้องชมคนดีไซน์เลยนะ
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้ประมาณอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้โหนี่ฮะแฟนทำเองนะครับโอ้โหครับผม
มามามาพี่ซื้อให้พี่ซื้อให้
ครับผม
กระเป๋าตังค์
ต้องจัดไปหนึ่งเส้นนะครับครับผมแฟนฝากเบอร์ฝากอะไรได้นะครับผมติดต่อแฟนได้ยังไงครับเบอร์โทรศัพท์
ขอบอกว่าแปดแม่มอ่ะทุกคนจะรู้จัก
อ่าดังในวงการนะครับ แฟนแม่มนะครับผม
โอเคทำเพื่อทุกคนนะ
ครับ
นะทำแบบว่าสนุกสนาน
อ่านะฮะชีวิต happy ครับ slow life
มันก็ราคาแบบว่า reasonable
กันเองกันเองมากกันเองมากครับครับผมได้ได้ครับผมขอบพระคุณนะครับแฟนครับผมสวัสดีครับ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 ครับผมอีกหนึ่งของทานเล่นนะครับต้องมาที่ร้านนี้นะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะเฟรนาโคเวอร์นะคะจากบริษัท Grove เอ่อ Bobo Bakes ค่ะเรามีอาหารเผ็ดและหวานแนวเลยนะคะ
ครับผม
มี healthy unhealthy keto fried and จะมีดู calorie salsa ด้วยค่ะ
ครับผม
salsa มีสอง spicy มี spicy กับ extra spicy น้ำพริกพัทยาที่ขายดีมากเลยค่ะ
น้ำพริกพัทยานะ
และมีเอ่อช็อกโกแลตกับพุดดิ้งคีโตด้วยและมีแจมไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
โอ้โหชอบมากครับ
และมีช็อกโกแลตโตและมีช็อกโกแลตเออส้มด้วยค่ะ
ตอนนี้ขอชิมก่อนนะครับในห้างพามาชิมต้องชิมนะครับอันนี้ที่บอกว่าเป็น
อันนี้น้ำพริกพัทยานะคะ
โอ้โห
พัทยา
ขออนุญาตนะครับ
มาจากพัทยาไงเข้าใจว่า
โอเคนะครับเจเจนะครับเจนะครับผมชิมครับ คือขอบอกว่าอันนี้อันนี้เจมขอบอกว่าถ้าเรามีอะไรสักแบบเทใส่แก้วนิดหนึ่งนะครับแล้วมีเหลืองๆนะครับโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบ
น้ำส้มน้ำแกงฮวย
ฟินมากเลยนะครับแต่กินเปล่าๆก็บอกว่าอร่อยมากนะครับอร่อยจริงโหคนไทยชอบคนไทยชอบคนไทยชอบเพราะอะไรเพราะมันจะมีความเผ็ดเข้ามาเลยครับอร่อยมากนะครับอันนี้
เอาถั่วต้มยำอันนี้คือต้มยำนะ
อ่ะคุณช้างคุณช้างชิมหน่อยครับถั่วต้มยำครับถั่วต้มยำ
ต้มยำนะคะ
ถั่วต้มยำ
ถั่วต้มยำนะครับเป็นไงครับรสชาติ
ถั่วต้มยำนะเคี้ยวไปปั๊บเนี่ยไม่ได้ถั่วมาก่อนกลิ่นต้มยำออกมาก่อน
ครับ น่าเห็นไหมถูกไหมต้มยำเจด้วย
อันนี้เป็นรสลาบ
รสลาบนะครับ
คี้ยวลาบเข้าไปได้ลาบแล้วได้ลาบ
กลิ่นข้าวคั่วขึ้นมาเลยค่ะ
อืมเป็นไงใช่ไหม
ลาบ
ใช่ไหม
เออเข้ามาใหม่นะคะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้วาซาบิค่ะ
วาซาบิครับคุณโตครับวาซาบิครับ ครับในห้างพาชิมจัดครับ
วาซาบิมาถึงผมพอดีนะครับผม
ออกหวานๆเผ็ดๆค่ะ
เฮ้ยอร่อยนะ วาซาบิไม่แรงพอดีพอดี โอเคใช้ได้เลย
ได้ใช่ไหม
ถั่วกรอบหอม
หอมใช่ไหม
อร่อยครับ อร่อย
แนะนำนะครับของกินเล่นนะครับตรงตรงร้านนี้เลยนะครับครับผมฝากเบอร์ได้นะครับฝากเบอร์ไว้ก่อนเลยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สามเจ็ด ศูนย์ศูนย์สามเก้านะคะโทรพี่สาวหนูเลยค่ะราติมาโกรเขาเป็นคนทำทุกอย่างเลย
ได้ครับผมแล้วก็อันนี้นะครับ มาชิมกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับอันนี้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนะครับ หอมมากนะครับความหอมหอมมากนะครับถ้าพูดถึงความหวานนะครับ ครับผมอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเป็นของฝากแล้วก็สำหรับเวลาเราให้ในงานดิวาลีหรือให้ในงานต่างๆนะครับขนมหวานร้านนี้นะครับแนะนำครับผมแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อประติบาค่ะ owner ของ Bake Your Day นะคะแล้วก็เราทำพวก cookie shot brownies ของเราจะเป็น signature brownie ค่ะเรามี option ธรรมดา normal eggless และ vegan ด้วยค่ะแล้วก็เราทำ customized birthday cakes return gift boxes like today we have the Diwali hampers ค่ะก็ทำเป็น eggless ก็ได้หรือว่าธรรมดาก็ได้ค่ะแล้วก็เราเพิ่ง introduce ตัว cookie shot มานะคะ Nutella cookie shot และ chocolate mousse แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ไปแข่งขันที่ Health and Happiness Fair แล้วก็ได้ชนะมาที่หนึ่งค่ะใน dessert category สำหรับ chocolate eggless cake ค่ะ
ได้ที่หนึ่งนะครับเก่งมากนะครับแสดงว่าเรียนมาใช่ไหมครับด้านนี้
ไม่ได้เรียน
โอ้ไม่ได้เรียนด้วย
เป็น self taught ค่ะไม่เคยเอาคอร์สอะไรมาก่อนค่ะใช่ค่ะ
แจ่มมากนะครับแนะนำเลยนะครับอันนี้เป็นของตัวเองเลยใช่ไหมครับที่เราเอาออกมาใช่ไหมครับอ๋อเจ๋งมากเจ๋งมากครับผมมาเดี๋ยวเราให้ชิมนะครับมาครับ
เป็น vegan lemon bar ค่ะไม่มีเนยนมหรือว่าน้ำตาลเลยค่ะ
โอเคครับมาลองชิมกันดูนะครับอันนี้ ความเป็นมะนาวเลมอนนะครับแล้วก็ความเป็นไอตัวพายใช่ไหมครับด้านล่าง เข้ากันมากครับพายเป็นตัดความความเปรี้ยวของเลมอนนะครับทำให้กลมกลืนกินกับชาอินเดียนะครับผมบอกว่าฟินมากเลยครับ
อันนี้เป็น signature brownie
อันนี้เป็น signature เลยนะครับของทางร้าน
signature
ครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับเอาสิครับเอาสิครับรสชาติ เป็นไงครับ
นุ่มครับ
ใช่ไหมฮะ
นุ่มแล้วหอม
กินกับชาอินเดีย
โอ้โห
นะผมว่ามันเข้ากันมาก
อยู่ไหน
ใช่ไหมฮะ
ไอติมก็ได้ค่ะขนมอะไรก็ได้
ครับ มันเข้ากันมากเลยครับผมฝากร้านได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อครับ
ค่ะศูนย์แปดสาม แปดสามหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหกเก้าค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขายดีขายดีครับผมสวัสดีครับ
อร่อยจริงๆครับ